ยี่เป็ง ชุดได้หยิบยกเอาโคมยี่เป็ง ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมล้านนาที่ใช้แขวนจุดไฟให้แสงสว่าง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในประเพณียี่เป็ง หรือลอยกระทงของชาวเชียงใหม่ มาถ่ายทอดความสง่างามทางประเพณีและวัฒนธรรมล้านนา ผสานมาบนเครื่องแต่งกายที่ทันสมัย แสดงถึงอัตลักษณ์ที่ชาวเชียงใหม่ ภูมิใจจะนำเสนอสู่สายตาชาวโลก ออกแบบและตัดเย็บโดย นายกฤษณะดาวสวย ห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่ มิสแกรนด์ตรัง ชุด